ออโต้
เซ็งถึง ป้าแม่ แงบแงบ
เธอถ่ายปลากลับมาให้หน่อย
นี่ไงก็ถ่ายให้อยู่อ่ะ
อยู่ตรงกลาง
ไตรรัตน์ออโต้หนึ่งหมื่นสองพันบาทนะครับลอตเตอรี่อยู่ที่สิบใบอยู่นะครับยังอยู่ที่สิบใบอยู่
ป๋าประมูล ป๋าเลย
ราชาเปรียบ
ป้า
สามพันบาทเอกลินนะครับ
ราชาเปรียบทรัพย์หนึ่งหมื่นสามพันบาท
ป้าถ่ายรูปป้าถ่ายรูป เรียบร้อยแล้ว
ที่ หนึ่งหมื่นหกพันบาท ห้างทองมิตรภาพ ครับนี้รัฐว่าไงลิ้นแต่เหล้าอย่างเดียวโอ้สองหมื่นบวกแล้วลิ้นเหล้าลิ้นเหล้าอย่างเดียวเลยครับ ใจรัฐออโต้
มองหน้าโฆษกหน่อย
เอาไปเป็นของมงคลนะครับ
เป็นท่านกะกล้าประมุ่นเนาะปลัดถือว่ากล้าประมุ่น กับกำนันสมพงษ์โตนาสองหมื่นห้าพันบาท สองหมื่นห้าพันบาท
จะจำไม่มันขึ้นใจ ให้รักฉัน
อ๋อ
เอาเงินร้อยหนึ่งมาก่อนเขาบอกว่าไม่พอ
อ๋อเนี่ยเหรอส้มนี่เขาประมูลกันนะนะ อันเนี้ยเหรอส้มนี่เขาประมูลนะนะ สอบทดสอบ
นะครับ นี่ก็ถือเป็นโอกาสอันดีนะครับครับผม
ครั้งแรก
เฮ้ยมันนั่งนานหรือยังลูก ยังเพิ่งมาใช่ไหม
การเฉลิมฉลองนะครับ
ยังไม่นาน
ศาลเจ้าปุงเถากงม่า
ไอ้จ๋าบอกเพิร์ดกวนตีน
นะครับศาลหลักเมืองท่าพระนะครับ
ไม่
อีกในหนึ่งก็คือนะครับดังที่ท่านผอ.บอกนะครับว่า ลูกหลานนะครับชาวตลาดท่าพระพี่หลานของคนจีนพ้นทะเลเรานะครับเมื่อเติบใหญ่ นะครับได้กรุงเทพบางคนก็ไปทำงานต่างประเทศบางคนก็ไปทำงาน แต่นะครับพอถึงงานเทศกาลนะครับงานงิ้วนะครับ งานเฉลิมฉลองปรุงถอกกงมาและศาลหลักเมืองนะครับลูกหลานพี่น้องนะครับที่แยกย้ายกันไปทำมาหากินอยู่
ป้าชนแก้วหน่อยป้าชนแก้วหน่อย
ก็จะกลับมารวมกันนะครับคล้ายๆกับว่าเป็นวันรวมญาตินะครับอีก
อีกแล้วไม่เข็ด ไม่เข็ดนะ
อีกวันหนึ่งนะครับนอกเหนือจากวันตรุษจีนศาสตร์จีนแล้ว
เฮียชนแก้วหน่อยเฮียชนแก้วหน่อย
เล่าอะไร
นะครับ วัน เทศกาลงานงิ้วนี่แหละนะครับเป็นวันที่ รวมญาติครั้งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะครับทุกคนก็มีความสุข
ประมูลเหรอ
นะครับเจริญก้าวหน้ากันไปนะครับ
ประมูลเหรอ
ครับก็เป็นอย่างที่ทางนั่นนายกเขิงนะครับบอกนะครับผมเคยไปทำงานอยู่เหนืออยู่ใต้นะครับ